ตอนนี้อาการป่วยก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้น ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าได้ฉีดยาป้องกันเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ปอดบวม ปอดอักเสบ
อืม
ค่ะ ฉีดวัคซีน
ยังต้องไปหาหมออยู่ไหมคะ?
ยังต้องไปหาอยู่ เอ่อ คราวนี้รู้สึกว่าหมอนัด สี่ เดือนครั้งหนึ่ง
อ๋อ ก็คือตอนนี้อาการดีขึ้นเยอะมาก
ดีขึ้น ดีขึ้นมากเลยค่ะ ดี มันอยู่ที่ขานิดเดียวค่ะ หัวเข่าเองค่ะ แต่เราก็ฉีดยาอยู่ทุกอาทิตย์นะคะ แต่พร้อมค่ะพร้อม
หัวเข่าเป็นอะไรอะแม่
คะ
หัวเข่าเป็นอะไร?
หัวเข่าเสื่อม
อ๋อ
เข่าเสื่อม ทีนี้หมอบอกว่าอยากจะผ่าให้ แต่ถ้าหากว่า ถ้าผ่าข้างละ สองแสน ถ้าเกิดเรา เกิดเรามีเงิน สองแสน สองข้าง สี่แสน ถ้าผ่าแล้วโอเค ก็โอเคใช่ไหมคะทำงานได้
อืม
แต่ถ้าผ่าแล้วเนี่ยต้องพักฟื้นอีก หก เดือนหรืออะไร แล้วทำงานไม่ได้เลย
อืม
สมมุติอีก หก เดือนได้มาก็เดินไม่ ไม่เหมือนก่อน ไม่เหมือนเก่า ไม่คุ้ม เอาไว้งี้ดีกว่า
แล้วมันจะลำบากในการขึ้นลงบ้านไหมคะ เพราะบ้านแม่ก็อยู่ชั้นแบบ สาม เนาะ
ก็ก็ ก็ถามว่าลำบากไหม เราก็ขึ้นไป ห้า ชั้นก็ไม่ลำบาก ค่อย ๆเดินขึ้นไปนะ
อ๋อ
ค่อย ๆ เดินขึ้น ค่อย ๆ หมอก็บอกดีเป็นการออกกำลังกายไปในตัว ค่ะ
แต่ทุกวันนี้ก็คือยังเดินขึ้นได้ปกติ
เดินขึ้นได้ปกติ ก็คือ
มีคนพยุงไหมคะ?
ไม่มีค่ะ ขึ้นไปเองคนเดียวเอ่อ
อ๋อ
เช่น เมื่อก่อนนี้เราเคยขึ้นไปแป๊บเดียวถึง เดี๋ยวนี้ก็ประมาณสัก สิบห้า นาที
อ๋อ ก็ใช้เวลา
ค่ะใช้เวลาหน่อย คือขึ้นไปแล้วก็หยุด ขึ้นไปแล้วก็หยุด ขึ้นไปแล้วก็หยุด หยุดหายใจด้วยอะไรด้วย อย่างเงี้ย
ถ้าเราจะลงมา เราก็ต้องเผื่อเวลาในการเดินทาง
เอ่อ ถ้าสมมุติว่าเราจะลงมานะ สิบ โมง เราลงมาก่อน สิบห้า นาที
อ๋อ
อืม เราต้องลงมาก่อน สิบห้า นาทีค่ะ
แล้วมันจะแบบหนัก หนักไปไหมคะ หรือว่ามันจะ โฟลว์ ไว้แค่นี้?
เออ ไม่หนัก คิดว่าไม่หนัก เพราะว่าเราฉีดยาทุกอาทิตย์อยู่
อ๋อฉีดยาระงับ
ค่ะฉีดยา ฉีด ฉีดยาระงับทุกอาทิตย์อยู่ค่ะ
อืม
จะขายให้ แล้วก็มี เอ่อ กรมภัสราเนี่ย เขาก็จะช่วย ช่วยมาให้ หนึ่งแสน
อืม
แต่ก็ยัง ยัง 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 ยังไม่ได้อะไร ยังไม่มีอะไรคืบหน้า
อืม แล้ว แล้วทางเจ้าของบ้านว่ายังไงบ้างคะ?
เขายังโอเค เพราะว่าเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด เขาก็โอเค
อ๋อ เขาก็ยังให้ป้าอยู่ไปเรื่อย
ยังอยู่ค่ะ ที่จริงแล้วอะเราก็อยู่ไปเรื่อย ๆ อย่างเงี้ย พอดีเขาว่า เจ้าของเขาไม่สบาย เขาป่วย เขาก็เลยบอกว่า
ๆค่ะ
อืม ขี้เกียจเอาไว้ เขาจะยกให้หลาน
อา
ถ้าหากว่ายกให้หลานเนี่ย คือป้าแมวก็ต้องย้ายออก เพราะว่าหลานเขาจะมาอยู่เอง ค่ะ
ค่ะตอนนั้น
อันนี้
ตอนนั้นพอเรารู้ว่าเขาจะยกให้หลาน เราเครียดไหมคะ?
ไม่เครียด ไม่เครียด เพราะว่าเขาบอกว่าเขาขายให้เรา แต่ขอ หนึ่งแสน คือขายดาวน์
อ๋อ แล้วให้เราผ่อนต่อ
เขาส่งมาแล้วสิบ ปี เขาให้เราส่งต่อ คือขายดาวน์ หนึ่งแสน
อืม
ค่ะ เราก็เลยไม่เครียด เราคิดว่า เออ เงิน หนึ่งแสน เนี่ยเราก็ต้องหาได้ค่ะ ถ้าเขาให้เขา หนึ่งแสน ปั๊บเนี่ยเราก็ผ่อนต่อไปเดือนละ สามพัน อ่า สามพัน ก็ต่อ ป อ่า ส่งประมาณอีก สองแสน กว่า ค่ะ
อืม แล้วอแล้ว
อันนี้ก็ก็
ค่ะ
ก็กบ กบ ประภัสราก็รู้เรื่อง ก็ ก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยให้ หนึ่งแสน
ก็เหมือนจะยื่นมือมาช่วยเรา
อ่า จะช่วย หนึ่งแสน แต่ว่าช่วงนี้ก็คงยังเป็นห่วงโควิดอยู่ ก็เลยระงับไว้ก่อนค่ะ มีความสุข เอ่อ มีความรู้สึกว่า ถ้าเราได้ทำงานแล้วเราไม่เครียด เราก็จะไม่คิดอะไรมาก
อืม
ก็ไม่เจ็บป่วยอะ รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นมาทันทีเลยดี
อืม อืม เราคิดถึงไหมคะ เราห่าง ห่าง ห่างหายจากหน้าจอไปนานไหม?
เอ่อ มี มีประปรายนะคะ มีประปราย แต่ว่าประมาณปีนี้ปีที่ สอง ที่เรา ปี ปีนี้ที่ สอง ก็เราก็ได้แสดงเป็นเรื่องเป็นราว ก็คือเรื่องแม่นาคพระโขนง
อืม
ค่ะ
ก็คือตอนนี้ก็คือเป็นละครยาว
เป็นละครยาวค่ะแต่ว่ามีไม่มากนะ
อืม
ค่ะ
อยาก อยากมีมากกว่านี้
อยากมีมากกว่านี้เพราะว่าเอามาเล่นแล้วก็ควรจะเล่นเยอะ
อืม
ๆ นะคะ
อืม
มีแค่ ห้า ตอนเองมีแค่ห้า
อืม
ตอน แต่ว่า ห้า ตอนนี้มีคุณภาพมาก ไปดูได้เลย คับจอ คับจอ
ตอนนี้ก็มีรายได้ขึ้น
มีรายได้ค่ะ มีรายได้ตรงนี้นะคะที่จริงแล้วเรามีการสอน
ค่ะ
สอน เอ่อ สอนนักเรียนการแสดง แต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องหยุดอยู่เพราะโควิด
อ๋อ คือเราเป็น acting coach ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วไปสอนที่ไหนอะคะแม่?
เอ่อ มีค่ะ มีบ้านเพื่อนค่ะ
อ๋อก็คืออันนี้เปิดเป็นโรงเรียนตัวเองเลย
ก็เปิดสอน เปิดเป็นโรงเรียนเลยค่ะ เปิดเป็นโรงเรียนแล้วก็สอนอยู่ อันนี้ก็ เอ่อ พอสอน คือสอนเด็ก เอ่อ สาม สาม อาทิตย์ และอีก หนึ่ง อาทิตย์เนี่ยเรามี มีการแสดงให้เด็ก ทำการแสดงให้เด็กค่ะ เป็น เป็นเป็นออก
ทำ ทำยังไงคะ?
YouTube
อ๋อ
ออก YouTube ค่ะ ให้เด็กเล่นละครเป็นสุภาษิต
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปิดมานานหรือยังคะ?
เปิดมาปี ปีที่แล้ว ค่ะ ปีที่แล้วก็
อ๋อ
แต่ปีเนี้ยค่ะ ไม่ได้ทำค่ะ
โควิดเหรอ?
โควิด
อืม
ก็ บางทีก็ทำ บางทีก็หยุดอะไรช่วงนี้ ก็ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะหยุดยาวไปค่ะ
อืม หยุดแบบไม่มีกำหนดเลย
ยังไม่มีกำหนดค่ะ เพราะว่าเขาไม่ให้สอบ
แล้วพอ พอเราหยุดอะ แล้วถ้าสมมุติเราถ่ายละครเสร็จ เราหยุดการสอน แล้วรายได้เรามายังไงอะ?
รายได้นี่สิ ถ้าเกิดสมมุติ ถ้าเกิดเรา เรามีละครเราก็ยังมีรายได้ แล้วก็
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีละครเราก็มีการสอน ใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากว่าตอนนี้ยังช่วงโควิด สอนก็ไม่ได้สอน ละครก็จบหมดตัว อย่างเงี้ย
อืม
ถ้ายังไม่มีมาต่อเนี่ย เราก็ลำบากเหมือนกันค่ะลำบากเหมือนกัน
อืม แต่เราก็ต้องสู้ต่อไป
เราก็ต้องสู้ต่อไปแต่ก็ยังโชคดีว่ามี
อืม
กำลังจะมีละครช่อง เจ็ด
อ๋อ ก็คือมีละครติดต่อมาเรื่อย
ค่ะ
ๆ เลย
ค่ะ ตอนนี้มี มีเข้ามาติดต่อมาเรื่อย ๆ ตอนนี้ค่ะ ก็ติดตามกันนะคะ แม่นาคพระโขนง จะร้ายหรือดีแค่ไหนก็ดูกันเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าร้ายเวลาเดินก็ขอร้องนะคะ หนามทุเรียนไม่เอานะคะ บอกเสียก่อน ถ้าทุเรียนมาขอให้มามีเนื้อด้วยนะคะ
แม่ชอบกิน
<chuckles>